ปัญหาของคนลงมอดแก้ได้ง่ายๆก่อนจะไปรับชมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ กดล้งางข้อมูลมาที่หน้าจอลบโหลดใหม่ Bro, cause I get